สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม ID นะคะ เราจะมาสอบสัมภาษณ์การนวดแผนไทยนะคะ มาเราวันนี้นะคะ เรามาท่าเสด็จอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ คือเรามาร้านนวดแผนไทยชื่อร้านนะคะ ร้านหนึ่งนวดแผนไทยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณดอกจันลาดยิ่งนะคะ คือเจ้าของร้านนวดหนึ่งหนึ่งนวดแผนไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือจะมาสอบสัมภาษณ์เกี่ยวกับการนวดแบบว่านวดผ่อนคลาย
ใช่
ค่ะ มีการนวดผ่อนคลายแบบวิธีไหนบ้างคะที่พี่จะแนะนำอะค่ะ
อ๋อจะเป็นนวดไทยดีกว่า
อืม
ใช่
นวดไทยอย่างเช่นพี่จะนวดแบบยังไงบ้าง
ก็ เริ่มจาก หรือจะเน้นเอาตรงไหล่ก็ได้ถ้าเครียดจากการเรียนนะเน้นจากข้างหลังไหล่แล้วก็ต้นคอแล้วก็นวดศีรษะ
การนวดผ่อนคลายเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
ผ่อนคลายแล้วก็
เป็นความสบายสบายตัว
ใช่ ใช่
รู้สึกโล่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วคือวิธีการนวดอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างเช่นการนวดผ่อนคลายพี่ต้องใช้อะไรที่แบบใช้ทุบใช้คลึง
ใช่ จะมี น้ำมัน เหมือน ยาหม่องอย่างนี้แต่จะมีสำหรับนวด
อ๋อ
ของหมอนวดเลยนะ
ค่ะ
<laughs> นวดผ่อนคลาย
ค่ะ แล้วก็ คือประเภทของการนวดผ่อนคลายเนี่ยคือ ถ้าเราจะเน้นจุดคือพี่จะเน้นเป็นจุดใช่ไหมคะผ่อนคลายว่าเราเครียดจากอะไร
ใช่ ใช่
คือหมอนวดน่ะค่ะหมอนวดใช้ส่วนไหนมากสุดคะในการนวดผ่อนคลาย
อ๋อ ใช้มือ
ใช้มือใช่ไหมคะ
ใช่ มือแล้วก็ศอกส่วนมาก
และน้ำมันที่พี่ใช้คือมันจะมีอย่างเงี้ยเป็นกลิ่น
ส่วนมากจะเป็น oil กินกับ
ถ้าจะให้พี่แบบแนะนำวิธีการนวดหรือแบบยกตัวอย่างอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ค่ะที่ว่าเอาไปขึ้นเลย
ได้นี่ไง มาแล้วลูกค้า
การนวดฝ่าเท้าฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับแต่หากท่านผู้ชมเคยได้รับการนวดมาบ้างแล้วก็คงพอจะรู้สึกถึงความสบาย ซึ่งก็เพราะว่าฝ่าเท้าของเราเป็นตำแหน่งที่รวมจุดเส้นประสาทของอวัยวะทั่วร่างกายเอาไว้เมื่อใช้อวัยวะใดมากเกินไปก็เมื่อยล้าได้นะครับ การนวดจึงทำให้กล้ามเนื้อนั้นๆได้ผ่อนคลายลงแล้วเราจะนวดกันแบบไหนดีล่ะก็ต้องลองมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ต้นนั้นก็ให้พันผ้าข้างเท้าที่ไม่ได้นวดเพื่อให้เกิดสมดุลของอุณหภูมิเท้าเมื่อพันดีแล้วเราก็จะเริ่มนวดกันแล้วนะครับซึ่งตามหลักแล้วเราจะเริ่มนวดที่เท้าข้างซ้ายก่อนเสมอ ใช้มือป้ายครีมทาผิวเล็กน้อยทาไปให้ทั่วบริเวณเท้าที่เราจะนวดเมื่อทั่วแล้วก็ใช้นิ้วมือทั้งสองข้างกดลงตรงกลางเท้าแล้วรูดขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ครับ คราวนี้ก็รูดออกมาทางด้านข้างบ้างเสร็จแล้วก็ให้งอนิ้วมือด้านที่ถนัดกดมุมของนิ้วมือไปบนฝ่าเท้าแล้วรูดลงครับ สักครู่ก็กดลงตรงเนินเท้าปาดไปทางด้านซ้ายการนวดเช่นนี้เป็นการวอร์มอัพเท้าให้จุดเส้นประสาทต่างๆในร่างกายที่รวมอยู่บนฝ่าเท้านั้นพร้อมที่จะได้รับการนวดในขั้นต่อไป ขั้นตอนต่อมาที่ว่านี้จะเป็นการนวดเพื่อให้เส้นประสาทในแต่ละอวัยวะของร่างกายบนฝ่าเท้าได้คลายตัวลงซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์เข้าช่วยนั่นก็คือไม้สำหรับนวดฝ่าเท้า ก่อนนวดก็ต้องจุ่มไม้บนครีมทาผิวเช่นเดียวกันแล้วก็นวดคลึงและกดตามจุดต่างๆบนฝ่าเท้าครับ นวดต่อไปโดยใช้มืออีกครั้งเริ่มจากนิ้วโป้งก่อนเช่นเดิมครับ มาแนวกลางฝ่าเท้าและส้นเท้าตามลำดับ ไปข้างเท้าด้านนอกกันบ้าง ด้านหลังเท้า นวดนวดไปอย่างนี้เท้าก็จะรู้สึกร้อนบางท่านอาจจะหน้าแดงก็เพราะเลือดสูบฉีดได้ดีขึ้นนั่นเอง มาถึงขั้นตอนการกดจุดบนฝ่าเท้าด้วยไม้นวดครับ จุดต่างๆนี้จะแทนอวัยวะภายในของร่างกายเรานะครับ ท่านที่เป็นผู้นวดนี้จะต้องได้รับการศึกษาเกี่ยวกับจุดเหล่านี้มาเป็นอย่างดีเสียก่อนนะครับ จึงจะสามารถนวดได้อย่างสำเร็จผล ซึ่งจุดต่างๆบนฝ่าเท้านั้นมีจุดสำคัญทั้งหมด 26 จุดด้วยกัน แบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรก นิ้วเท้าทั้งหมดจะเป็นตำแหน่งของสมองและศีรษะ เนินเท้าเป็นตำแหน่งของหัวใจทรวงอก ตับ อุ้งฝ่าเท้าก็จะเกี่ยวข้องกับช่องท้อง ระบบขับถ่าย และส่วนสุดท้าย ส้นเท้า ที่เป็นตำแหน่งของระบบสืบพันธุ์นั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้ก็สาธิตเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ดวงจันทร์ลาบยิ่งนะคะ หรือพี่หนึ่งเจ้าของร้านนวดแผนไทยนะคะ ซึ่ง เป็นผู้สาธิตในการนวดครั้งนี้นะคะ และการติดต่อมาทางร้านนะคะ แล้วก็เส้นทางการเดินทางที่ติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อทางเบอร์โทรค่ะเบอร์ 0862341646 หรือไม่ก็เดินทางมาตรงข้ามกับร้านแดงแหนมเนืองอะค่ะ
วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอการนวดแผนไทยในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ